สวัสดีจ้าทุกคนบีมคนโคราชบ้านเองเนาะจ้ะวันนี้บีมพามาเก็บหน่อไม้เนาะจ้ะมาเก็บกับพี่เมย์พี่คนไทยที่อยู่ที่อิตาลีเนาะจ้ะ ป่าหน่อไม้หน่อไม้งอกเต็มเลยเนาะจ้ะป่าที่บีมเคยมาตัด เอากระบอกไม้ไผ่ไปทำข้าวหลามเนาะจ้ะ เยอะเลยจ้ะหน่อออกเต็มเลยเนี่ย เดี๋ยวเรามาตัดกันเลยเนาะจ้ะ
ถ้าจะให้ดีก็มีกระก็หักแกะไปเลยค่ะ เลย จะได้ไม่ต้องไปนั่ง นี่
เอาบีมหักก่อนแล้วค่อย ปอก เต็มเลยนะจ๊ะ
Eh, mi porta Manuele qua, tu qua, per bambù casa di no? Se vuoi lascia qua perché io per arrivo qua adesso. La botte di bambù.
หน่อไม้ที่นี่ต้องหักเอาหน่อยาวๆเนาะจ้ะบีมหักหน่อสั้นๆ ปอกออกมามันไม่มีเนื้อเลยเนาะจ้ะมีแต่เปลือก ต้องหาหักเอาแบบ ยาวๆแบบเนี้ย Yeah, baby. Yeah. No.
You cannot come. You have to live here. You the ซีรัส come ป๊าป๊าโอเค Cannot come แล้ว
Yeah.
ต้องบอกเขาว่ามันมีมันมีไอ้นี่เขาลงไม่ได้ No cannot.
They have a trick, baby. มันมีหมด finish เก็บเผื่อป้าเมย์ด้วยป้าเมย์
ต้องป้าต้องเอาเป็นแบบต้นเอาไปให้ลูกค้าส่งให้ลูกค้า
ไม่มี อ๋อพี่เมย์จะเอาแบบต้น
อืม
ให้ช่วยหักไหม
อ๋อไม่ต้องไม่ต้องแค่นี้มันก็ได้แล้วนี่แต่ว่าพี่เอาไปทำกินนิดเดียว
เขาพอแล้ว
พี่สั่งแค่ห้ากิโล เอาให้เขาห้าโล
พี่เมย์เอาไปปอกปอกให้เขาไหมหรือว่าเอาไปแบบนั้น
ส่งต้องส่งให้เขาแบบนี้ บอกไม่ได้
อืม เขาพอแล้วบีมพอแล้ว
อืม
เยอะแล้วนี่กินไม่หมดหรอก
ถ้าใครอยากเอาไปดอง
ดองไม่เป็น ยังเยอะเลยหนูข้างล่างนะพี่เมย์
แล้วก็จะเอาไปต้มสักหน่อยนึง เอาไว้ทำไส้ ไอ้เนี่ยขนมขึ้นช่ายให้ลูกค้า
ต้องหาเอาหน่อยาวๆเนาะหน่อสั้นๆไม่มี
นะ
หน่อสั้นๆไม่มีเนื้อเลยแหละต้องหายาวๆไม่เหมือนหน่อไม้ที่ไทยหน่อไม้ที่ไทยเราต้องเอาหน่อสั้นๆ
มีเนื้อ คนละอย่างกันดิ ถ้าหน่อไม้ที่ไทยเราก็พันยิบแล้วตอนเนี้ย ใช่ไหมล่ะ
ใช่
แต่ก่อนนะมาแรกๆโอ้ยเธอขุดยันดิน
ขุดยัน
เออกว่าจะหาได้ เดี๋ยวนี้เหรอ ขุดไปแค่นั้นแหละตัดเอาง่าย อันนี้คือมันไม่โตแล้วมันได้แค่นี้
อ่าได้เยอะแล้วเนาะจ้ะบีมพอแล้ว เยอะมากเลย กินคนเดียวกินไม่ทันหรอก ต้องหาเลือกเอาแต่แบบหน่อยาวๆเนาะจ้ะ ถ้าหน่อสั้นปอกมาแบบนี้เลย หน่อสั้นปอกมามีเนื้อแค่นี้ ต้องหาเอาแบบหน่อยาวๆ ส่งมา เต็มถุงเลยเนาะจ้ะ พี่เขาจะเอาไปส่งให้เพื่อนคนไทยเนาะจ้ะ เราตัดเอาทั้งเปลือก ข้างทางก็เต็มเลยเนาะจ้ะ มีแต่หน่อ เจ้าของหน่อไม้เนาะจ้ะยืนอยู่นู่น ฮัลโหล
Ciao, hai trovato?
Sì.
Ma no, perché
What is it? อ๋อ Snail shell?
Snail. Yeah.
อ๋อโอเค
This is a big white one.
อือฮะ
And this is a, a brown little one.
Yeah.
I but I don't know what this now called.
Yeah, it's now the same.
And this one is a circle snail.
Yeah.
Eh, un sacco di tempo
But this now look like different.
ci vuole.
Yeah.
Pazienza.
They, uh,
Mm-hmm.
we're gonna put it in a fish tank.
Okay.
Mama, I got to, to, to,
สวัสดีครับยัง
to mm.
Can you do สวัสดีครับ I'll say bye bye.
Bye bye.
Do your hand too. Bye bye. This way. This way here to camera. Bye bye. <laughs> มาเด้อจ้ามากินแกงหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นกันเนาะจ้ะ ไม่มีใบยะนางก็ใช้ใบเคลก็ได้เนาะจ้ะแล้วก็หรือว่าสเปนิกก็ได้เนาะจ้ะใบผักโขมแทนเนาะจ้ะ